เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่นะครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 15 นะครับ สิงหาคม บานปึงเคือง เก็บไหม เก็บไหม
เก็บเหรอ
เก็บ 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 นี่ นี่ อันนี้มีด
คุณน่ะ กำลังไข่ออกมา
ต้นยางนากับไข่พี่น้องเอ้ย ต้นยางนาไข่
ออก ปาดไปไหน
ทำความสะอาดหน่อยจักหน่อย โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ใต้ร่มยางนา นะครับ นี่ก็เห็ดระโงกนะครับ เห็นไหม พอได้ส้ม พอได้เบิ่ง พอได้แยง เอาใส่เอามาเบิ่งกันนะ เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ถุงไว้คือเก่า
ใส่มันดอกแง่ซ้ำใด โว้โถ บ่โถ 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 เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ โอเค นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเฮาสิเก็บเอาแต่ดอกพวกที่มันแทงขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเฮาสิเอาไปปิ้งป่นนะครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆ ครับ กลับมาจากประชุมอยู่เกษตรจังหวัดนะครับ กลับมาก็มีคนมาบอกว่าเห็ดระโงกจะออกเด้อว่าซั่น ก็เลยมาเบิ่ง เอ้า คือออกสองชั้นจั่งซั่น เอามาเบิ่งกันนะ นี่เป็นจั่งซั่นวะ
เอาตัวนี้ก็เป็นได้เหรอ
เออ ตัวนั้นมา เห็นบ่ อ้าว ระโงกสองชั้นพี่น้อง สายพันธุ์นี้มีแต่อยู่ Yindee Organicfarm เท่านั้นนะครับ เห็ดระโงกสองชั้น
มันเห็ดระโงกอยู่บ่
เห็ดระโงกเหลืองนี่ เห็ดระโงกเหลือง ส่วนยังว่าบ่แม่น อ่ะ โอเคครับ ตามนั้น กะสำหรับวิธีการใส่ทรงใส่เสื้อกะ ก็มีในคลิปเด้อ ไปหาเปิดเบิ่งก็ได้ วิธีการใส่เสื้อนะครับ เอาเสื้อมาลงเฮ็ดจั่งใดนะครับ ตัวนี้ก็ นี่คือการปลูกต้นยางนา และได้กินเห็ดระโงกครับผม ตามนั้นครับ เดี๋ยวพ้อกันอีกรอบหน้า รอบนี้ฝากดอกนี้ หนึ่ง สอง สาม ไป